มาช่วงเบรกนี้อยู่เรานะ สิบสองนาฬิกาสามสิบสอง นาทีนะฮะในช่วง Hot Special นะฮะพิเศษสุดๆนะฮะวันนี้เดี๋ยวยังไงพูดคุยกับนาแหมอยากรู้ว่าเป็นใครติดตามได้ สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเต๋าครับได้ยินไหมฮะ
ได้ยินครับผม
ครับผม
โอเค ทักทายน้องเต๋าหน่อยนะกันนะอ่ะ
ครับผม
โอเคครับ สวัสดีน้องเต๋าเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
ช่วงนี้สบายดีครับ
ครับผมเดี๋ยว
ฮะช่วงนี้สบายดีเพิ่งไปถ่ายละครที่ทะเลมาตอนนี้ดำนิดหน่อยครับ
<laughs> เอาล่ะโอเคนะฮะอ่ะโอเคเอ่อแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆชาว Hot Radio ได้รู้จักกันนิดนึงแล้วกันนะน้องเต๋า
ครับผมสวัสดีครับแฟนๆชาว Hot Radio นะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ผมเต๋าเศรษฐพงศ์ครับตอนนี้ก็มีเพลงใหม่นะครับซิงเกิลใหม่จะมาฝากแฟนๆชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อ่า
เป็นซิงเกิลเพลงช้าอกหักอกหักเจ็บๆหน่อยนะฮะ
อกหักเลยเหรอ
อกหักฮะอกหักผิดหวังแล้วกันนะครับผม
<laughs> โอเคโอเคเอ่อ เพลงชื่อว่าอะไรน้องเต๋า
เอ่อเพลงเหรอครับเพลงชื่อว่าไม่มีความจำเป็นครับ
ไม่มีความจำเป็นนะ
ใช่ครับผม
โอเค เป็นไงบ้างช่วงนี้ถ่ายละครหนักหน่วง
โอ้ช่วงนี้ก็
เดี๋ยว
อ่าเหลือสองเรื่องครับ
เดี๋ยวเอาเรื่องละครก่อนแล้วกันนะก่อนเข้าเรื่องเพลงนะฮะเล่าพูดถึงน้องเต๋าก่อนแล้วกันเอ่อย้อนกลับไปพี่บอลเคยโฟนอินน้องเต๋าเป็นอันนี้ครั้งแรกเนาะ
ได้ได้ครับ ได้เลยครับ น่าจะผมไม่ได้ phone in มานานมาก
อ่าไม่ได้โฟนอินมานานมากนะฮะ
ใช่ใช่ครับก็โอ้นานนาน
เอ่อ
หลายเพราะเพลงที่แล้วผมก็ไม่จำไม่ได้ว่า phone in หรือเปล่า
อ่าอ่าเพราะว่า
เพราะนี่ก็ถ้าไม่ได้
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนี่น้องจอยน้องจอยไปละ
อ๋อ
นะฮะรวมมาถึงเอ่อน้องต้นธนสิทธิ์แล้วนะครับมาถึงคิวน้องเต๋าบ้างแล้วกันนะเอาล่ะโอเคเป็นไงบ้างช่วงนี้
โอ้ช่วงนี้ก็เนี่ยครับตื่นเต้นกับซิงเกิลใหม่ครับผมพร้อมที่จะให้รอ feedback จากแฟนๆอยู่ครับแล้วก็เ
อือฮึ
อ็ม วี จะปล่อยประมาณวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ครับ
อืมสิบเจ็ดสิงหาคมนี้
ใช่ครับผม
โอเคหลังวันแม่ใช่ไหมครับ
หลังวันแม่ครับ
โอเค
ใช่ครับ
เอ่อพัฒนาการความหล่อนี่มาขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวนะสำหรับน้องเต๋าของเรา
ขอบคุณมากครับผม
อ่า โอเคน้องเต๋านี่
ต้องดูแลตัวเองนิดนึงฮะอยู่วงการนี้
<laughs> เอาล่ะโอเคพูดถึงน้องเต๋านี่น้องเต๋าเป็นอ่า True Academy Fantasia ซีซั่นที่
แปดครับ
ซีซั่นแปดนะครับผม
ใช่ครับ
นะครับผมผลงานก็ เยอะแยะเลยทีเดียวอย่างเช่นตอนนี้
ตอนนี้ก็มี I Wanna Be Supstar ครับที่เพิ่ง on air ไปเมื่อวานนี้ครับผม
อื
ใช่ครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมี
ม
on air อีก
ครับ
ครับแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาเมื่อต้นปีก็เป็นละครสุดแค้นแสนรักครับ
อืมสุดแค้นแสนรัก
ใช่ครับผมย่าแย้มย่าแย้ม
อืมรู้สึกว่าดังมากนะสำหรับละครเรื่องนี้
โอ้โหย่าแย้มดังมากครับจริง
นะฮะแต่ว่าพี่บอลไม่เคยดูเพราะว่าพี่บอลไม่มีเวลาดูละคร
พี่ต้องดูเลยครับพี่ต้องดูเลยฮะ
<laughs> อันนี้พูดเรื่องจริงนะไม่มีเวลาที่จะดูตอนนี้ดูทงทวีนี่ไม่ค่อยได้ดูเลย
นี่ต้อง request YouTube ก็ได้ครับตอนนี้มีใน YouTube แล้วฮะ
ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไป <coughs> rerun ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ
ครับผม
โอเคนะฮะตอนนี้ถ่ายละครเรื่องอะไรครับน้องเต๋า
ตอนนี้ก็ถ่าย I Wanna Be Supta ด้วยครับ ก็คือตอนนี้เรื่องนี้คือถ่ายไป on ไปครับ
นะฮะ
แล้วก็
อยู่ช่องอะไรเอ่ยอยู่ช่องอะไร
อยู่อยู่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะฮะ
ใช่ครับผม แล้ว
I I wanna be ซุปตาใช่ไหมฮะ
I Wanna Be Supta ครับ
โอเคนะฮะตอนนี้เราจะ on air ตอนไหนอะเอ่ย
on air วันจันทร์อังคารสองทุ่มครับ on air อยู่ตอนนี้ครับผมเมื่อวานเมื่อวาน on ตอนแรกครับ
on air อยู่ตอนนี้นะฮะ
วันนี้ตอนที่สอง
อ๋อแสดงว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดใช่ไหม
แสดงเอ่อใช่ครับเพิ่งปล่อยเมื่อวานนี้เลยครับ
อ่าฮะ
เพิ่งไปเดินสายโปรโมทเสร็จครับ
อ่าเนี่ย
ใช่ครับ วันนี้ก็วันที่สอง
อ่าฮะอ่ะ
วันนี้ผมออกด้วยวันนี้
วันวันนี้ด้วย
ใช่ครับ ชื่อมีดีนะครับ เป็นหมอ
อ๋อเหรอฮะอืมโอเคหมออะไรครับหมอฟันหรือว่าหมอเอ่อ
ใช่ฮะ อ่าหมอคายนัทครับ <laughs> ไม่
หมอหมออะไรนะ
ไม่ใช่หมอนักศึกษาแพทย์ครับ
นักศึกษาแพทย์นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครเรื่องนี้
ใช่ครับ มันเป็นแบบ feel เหมือนซีรีส์เกาหลีเลยครับ แบบฟินจิกหมอนอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เอ่อประมาณว่ามีอยู่สองคู่ด้วยกัน
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งผมเนี่ยแอบหลงรักนางเอก
อ่าฮะ
แล้วนางเอกเนี่ย
ยิปโซใช่ไหมนางเอก
ยิปโซใช่
อ่า
ใช่ครับผมใช่ครับ แล้วก็จะมีคู่กัดอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นผมกับพี่วุ้นเส้น
อือฮึ
แล้วพี่วุ้นเส้นเนี่ยก็เป็นแฟนเก่าของพี่พุทธ
อือฮึ
ครับผมก็จะ
ดีเจพุทธ
ใช่ครับก็จะแบบเนี่ยครับสองคนนี้สองคู่นี้ก็จะแบบวนกันไปวนกันมา
อื
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มอ๋อมีพายกระซิบบอกว่าเรื่องนี้ดังมาก I Wanna Be ซุปตา
ก็รอ feedback จากแฟนๆด้วยครับผมก็คืออยากให้มาดูกันได้เยอะครับเพราะว่าเพิ่ง on ไปเมื่อวานตอนแรกเองครับ
อืมนะฮะก็ต้องบอกว่ากระแสมาแรงเลยทีเดียวก่อนที่ละครจะออก
ก็ด้วยกระแสของตัวพระเอกด้วยครับ
อือฮึ
ยิปโซด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
ยิบอืม
มันเป็นละครเรื่องแรกของทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ด้วย มันเขาก็เลยแบบว่า
อืม
ติดตามกันอยากดูกันอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่าจัดหนักเลยทีเดียวนะฮะพร้อมกับ
ใช่ครับ คิดว่าเรื่องนี้สนุกนะฮะหลังจากที่แบบได้แสดงไปได้อ่านบทไปเนี่ยผมคิดว่าอยากให้คนไปดูจริงๆอะไรฮะ
อ่าฮะตัวจริงเป็นไงบ้างวุ้นเส้นน่ารักใช่ไหมพี่วุ้นเส้นของเรา
พี่วุ้นเส้นน่ารักมากเป็นกันเองมากครับคุยเก่งด้วยฮะที่สำคัญคือขายของเก่งมากครับ
ขายของเก่งมากนะฮะ
เขาเรียกว่าเจ้าแม่ไอจีครับ
<laughs> น้องเต่าก็โดนไปใช่ไหม
เอาเลยนะฮะ
น้องเต่าก็โดนไปหลายหมื่นอยู่ใช่ไหม
เออผมก็แวะไปคลินิกทำหน้าของเขาเหมือนกันครับ Face Center ฮะไม่โปรโมทให้เลยนะเนี่ย
อืม อืม นี่ นะฮะโอเค
ครับผมเขาทำธุรกิจเยอะครับพี่วุฒิ
อ่าฮะใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้
ได้
ตามได้ในไอจีนะ
ได้จีครับใช่
โอเคผลงานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะมาถึงสำหรับเอ่อซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องเต๋าแล้วกัน
ได้ฮะ
โอเคชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าไม่มีความจำเป็นครับ
ไม่มีความจำเป็น
ใช่ครับ
เอ๊ะ feel ประมาณไหนเอ่ยเพลงเพลงนี้
feel มันก็จะพูดถึงคน
อือฮึ
ที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีค่า
อืม อะไรนะ
ไม่มีค่าครับ
ไม่มีค่า
ไม่มีค่าหมดความหมายกับคนรัก
อ่า
ก็คือแบบว่าเหมือนแบบว่า ง่ายๆเลยคือคนโดนอกหักหักอกอะ
อ่าฮะ
แบบว่าหักอกทั้งๆที่ยังรักกันอยู่
เออ
ไม่ได้ไม่รักกันสิ คือเรายังรักเขาอยู่
ไม่
แต่เขา
เขาทิ้งเราไป
ทิ้งเราไปหมดรักเราแล้ว
อ่าฮะ
เขาก็เลย เขาก็เลยจะแบบ ไม่แคร์เราเลย แล้วเราก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่มีความจำเป็นสำหรับเขาในชีวิตเขาอีกต่อไปแล้ว
อ
ครับผม
ืมไม่มีความจำเป็นแล้วที่จะ เอ่ออยู่กับเขาแล้วอะไรเงี้ย
มันเหมือนแบบตัดพ้ออะครับ
อ่าฮะ
เหมือนแบบเหมือนเราพูดขึ้นมาแบบไม่มีความจำเป็น ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะทำให้เธอพอใจแล้ว
อ่าฮะ
เธอก็เลยแบบทิ้งฉันไปแบบ แบบไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไรเลยอะไรเงี้ย
อ่าไม่ต้องมาพยายามอีกแล้ว
ใช่ แต่ว่าไอ้ความรู้สึกนั้นเนี่ย คือผู้หญิง สมมติว่าตัวเองเป็นผู้ชายครับผู้หญิงหมายว่าคนที่โดนหักอกเป็นผู้ชาย
อือฮึ อือฮึ
ก็คือผู้หญิงเนี่ย ไม่บอกเราสักที
อือฮึ
ว่าเลิกกันเถอะอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่เขาก็ยังอยู่กับเรา แต่ว่าความรู้สึกเฉยชาที่เรารู้สึกได้อะ
อือฮึ
เรารู้สึกได้เองแล้วเขาเหมือนเขาอยากให้เราทรมานอะไรเงี้ยครับ
อืมมันเปลี่ยนไปโดยที่เรารับรู้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องอยู่กันต่อไปอีกแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผม เอ็ม วี เพลงนี้เป็นไงบ้างไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไง
เอ็ม วี ไปถ่าย ไปถ่ายที่อ่า วิภาวดี สี่สิบสอง ครับ เป็น เป็นบ้านที่
อือฮึ
เป็น location ที่ต้องมีสระน้ำด้วย
อื
เพราะว่าในเนื้อเพลงเนี่ยมันมีคำว่าจมน้ำตาย
ม อ้าว
ในท่อน ในท่อน เอ สาม
อือฮึ
แล้วเราก็เลยหยิบตรงนั้นมาเป็นกิมมิคของ เอ็ม วี ตัวนี้ครับ
อือฮึ
เพราะว่าจะมีฉากที่จะต้องกุ๊กกิ๊กกับนางเอกในน้ำ
อือฮึ
มีฉากที่จะต้องตกน้ำกัน แล้วก็
อือฮึ
มีฉากที่จะต้องจมน้ำด้วยครับ
อืม
ฮะซึ่ง ซึ่งก็ถ่ายทำ อ่า เขาเรียกว่าก็ นานแล้วก็ยากพอสมควร เพราะเราต้องถ่ายในน้ำด้วย
อือฮึ
ซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยกว่าจะได้เนี่ย โอ้โห หลายเทคครับ อยู่ในน้ำประมาณสองชั่วโมงครับวันนั้น
อือฮึ
โชคดีที่ไม่ ไม่ ไม่สบาย ที่ไม่ได้เป็นไข้
อ่าฮะ
<chuckles> ก็อีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นแนว เอ็ม วี แบบ surreal หน่อย ก็คือแบบว่าจะมีความหลอกหลอนหน่อย
อือฮึ อ่าออกเกาหลีเกาหลีใช่ไหม
ๆ อาจจะ อาจจะครับ ฟีลประมาณนั้นแต่ว่า
อ่าฮะ อ่าฮะฟิล
น่าจะ
ฟิลประมาณนั้นโรแมนติกโรแมนติก
มีโรแมนติกด้วย
ด้วย
ดราม่าด้วยครับ
ดราม่าด้วย
แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ดราม่าครับ
อ่าฮะ
ครับ
อือฮึก็รู้สึกว่าเป็น feel ถ่ายทอดอารมณ์เต็มที่เลยสำหรับเพลงเพลงนี้
ก็ด้วยเนื้อหาของเพลงแล้วมันทรมานมาก
ใช่ เนื้อหานี่มันอกหักเลยทีเดียว
เนื้อหานี่อกหักเลย แล้วด้วย
อ่าฮะ
sound ดนตรีที่เขาทำเข้ามาอีก
อ่ะอ่า
มันก็เลยบิวให้แบบ มันเหมือนแบบ เออ
พูดแล้วอยากพูดแล้วแฟนคลับอยากจะได้ดูเลยทีเดียวตัดต่อเสร็จหรือยังเอ่ย
มันเหมือนเรา <chuckles> เอ็ม วี ถ่ายทำเสร็จแล้วครับเรียบร้อย
อ่ะ
สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ครับ on air
ได้ได้ชมแน่นอน
ได้ชมแน่นอนแต่ตอนนี้มี teaser ตัวอย่างชมไปก่อน
อ่า
ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้ครับ ก็ search เลยครับ ไม่มีความจำเป็น teaser อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็จะมี teaser ตัวอย่างเพลงเพลงนี้
อืมอืมแต่ว่าสิบเจ็ดสิงหานี่จะจะปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศให้ได้ดูกันด้วยใช่ไหมครับ
อ่าที่ที่แรกที่รายการสยามเด็กเล่น plus ครับผม ห้าโมงเย็นทางช่อง True Music ครับ
ครับผมก็ติด
แล้ว แล้วใน YouTube น่าจะตามมาครับ
ครับผมยังไงก็ติดตามแล้วกันสำหรับเพลงเพลงนี้ไม่มีความจำเป็นนะฮะสำหรับหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์ของเราผลงานเยอะแยะมากมายเป็นไงแล้วแบ่งเวลายังไงฮะตอนนี้
ครับ ครับ
ผลงานเยอะขนาดนี้
ตอนนี้แบ่งเวลาก็คือสามวันโปรโมทเพลงครับ อีกสี่วันถ่ายละครสองเรื่องครับ
โอ้โหแล้วเราได้พักผ่อนหรือเปล่าอย่างนี้
อ่าได้ครับได้ครับได้พักผ่อนครับ เพราะว่าถ้าถ้าถ่ายละครเนี่ย เราก็จะเสร็จประมาณห้าทุ่ม
อือฮึ
ตื่นอีกทีก็หกโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็จะได้พักช่วงวันวันที่แบบจันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยที่แบบโปรโมทเพลง ก็จะได้ตื่นสายหน่อยๆอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ก็ยังมีเวลาได้นอนบ้าง แต่เมื่อก่อนเนี่ยถ่ายละครเจ็ดวันเลยมันก็เลยหนักหน่อย
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าก็ยังไหวครับสบายมาก
อืมอืมอ่ะพูดพูดพี่พี่พี่ลองพูดถึงน้องเต๋านะเอ่อน้องเต๋ามีผลงานไม่ว่าจะเป็นละครนะฮะตอนนี้ก็ on air อยู่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับรวมไปถึงผลงานเพลงพร้อมกับซิงเกิลใหม่ห่างหายจากเพลงตั้งแต่เอ่อซิงเกิลที่แล้วกี่เดือนแล้วครับ
โอ้
นานไหม
เกือบปีครับ
เกือบปีนะ
ใช่ครับ
โอเคเพราะว่างานยุ่งมากกลับมาทำซิงเกิลใหม่อีกครั้งล่าสุด
ใช่ครับงานงานก็คือแบบว่าเราถ่ายเรื่องนี้จบปุ๊บทำเพลงเลยลุยเพลงเลย
อ่าฮะ
ก็คือว่าแบบว่าเราเราไม่ไม่ปล่อยให้ว่างเลยอะ
อ่า
คือว่าแฟนๆเขาเขาก็อยากจะฟังซิงเกิลใหม่ของเราด้วย
อื
แล้วเราก็อยากจะทำเพลงด้วย
ม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำอยู่แล้วอยากจะสื่อสารออกมาให้กับคนฟังได้ฟังกัน
อ่าฮะ อ่า อ่านอกจากถ่ายละครแล้วนอกจากมีผลงานเพลงแล้วน้องเต๋าคิดว่าเอ่ออนาคตข้างหน้าเราอยากจะมีผลงานอะไรไหม
ตอนนี้ก็มีพิธีกรครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่ม
อ่าฮะที่ไหนเอ่ย
พิธีกรนะรายการ The First ครับผมเป็นรายการท่องเที่ยวต่างประเทศ
โอ้
ที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปไปในที่ที่แบบ first ที่สุด แล้วก็ของกินที่แบบ first first เลยที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆด้วย
อ่า
แล้วก็สถานที่ที่
First นี่ก็ต้องที่หนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ครับ แล้วก็สถานที่ที่คุณอาจจะเคยไปแล้ว แต่เราจะเจาะลึกลงไปมากกว่านั้น
อือฮึ อ๋อติดตามได้ช่องไหนครับ
ครับผม ช่องวันครับ
ช่องวันนะฮะของจี
ช่องวันทุกวันเสาร์ใช่ครับสี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
เอ็ม เอ็ม ก็ติดตามได้นะฮะโอ้ผลงานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ใช่ครับ ฮะ
นะฮะมีถ่ายแบบด้วย
ถ่ายแบบมีบ้างครับมีบ้าง
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ถ่ายแบบไม่ค่อยบ่อย
อือฮึ
ไม่อยากถ่ายนะครับ
อือฮึ <laughs> เอาล่ะโอเคถือว่าแหมต้องบอกว่าตอนนี้ประกบกับเอ่อนางเอกระดับฮอตๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นแล้วก็น้องยิปโซด้วย
<laughs> ครับ
นะครับผมก็ต้องบอกว่าโอ้โห ติดตามได้นะฮะสำหรับผลงานของน้องเต๋าด้วยนะฮะเอาล่ะโอเคเดี๋ยวยังไงพี่บอลกับเอ่อแฟนคลับนะฮะสำหรับน้องเต๋านะฮะชาวบุรีรัมย์ติดตามแล้วกันนะฮะสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะไม่มีความจำเป็นสำหรับน้องเต๋าสิบเจ็ดสิงหาคมนี้
สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เอ็มวี
ได้ดูแน่นอน
ครับ ได้ดูแน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้เพลงก็ปล่อยมาแล้วนะครับ
นะฮะ
ก็สามารถขอกันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับ
อ่า
ขอเนี่ยแหละครับ ผ่านคลื่น Hot Radio เลยครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ได้
อ่า
ใน iTunes ก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วครับหรือว่าจะเป็น
อ่าฮะเดี๋ยว อือฮึ
อีกช่องทางหนึ่งก็ดอกจันสี่เก้าสอง สองสี่สี่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดโทรออกเลยครับ นี่ขายของเต็มที่
โอ้โหขายของเต็มที่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีของพิเศษให้ด้วยใช่ไหม
ของพิเศษเหรอฮะ
อ่าฮะให้กับ
เช่น
Hot Radio ด้วยใช่ไหม
มีอะไรฮะ
ฝากฝากแฟนๆใช่ไหม
มีแน่นอนครับ ถ้าติดอันดับหนึ่งเดี๋ยวมีแน่นอน
โอเคโอเคนะฮะอ้าวโอเคน้องน้องเต๋าช่วยแหมใครจะติดตามน้องเต๋านี่ช่องทางไหนบ้างช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยสิ
ก็มีทาง Instagram ครับ
ครับผม
ไอ เอ่อ
ไอ จี
Twitter
Twitter
Facebook Fanpage ครับ
อ่าฮะ
ชื่อว่าเต๋าเพียงพอครับ T A O P H I A N G P H O R ครับ
อ่าติดตามแล้วกันนะสำหรับอันนี้เนี่ยอ่าเรื่องของเพลงด้วยส่วนเอ่อละคร
ละครตอนนี้ก็มี I Wanna Be ซุปตาวันหนึ่งจะเป็นซุปตาครับผมทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ วันจันทร์อังคารสองทุ่มเป็นต้นไปครับผม
อืมนะฮะอืมโอเคก็ถือว่าเป็นหนุ่มสุดฮอตแถวหน้าของเมืองไทยในตอนทีนี้นะฮะไม่ว่าจะผลผลงานรวมไปถึงเพลงมากมายเลยทีเดียว
โอ้ ขอบคุณมากครับ
โอ้โหยังไงพี่บอลจะติดตามน้องเต๋าแล้วก็เปิดเพลงน้องเต๋าบ่อยๆแล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่บอลฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ
นะฮะ โอเคนะครับผมเอาล่ะโอเคสุดท้ายขอให้น้องเต๋าประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่บอล
ขอบคุณในช่วง Hot Special กับ Hot Radio ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่บัอลครับฝากเพลงด้วยครับ
บ โอเค